สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากแวดวงแฟชั่นกันนะคะ มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับเอ่อการแข่งขัน ความทะเยอทะยาน แล้วก็มีความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังด้วย
สวัสดีครับ ใช่ครับ เรื่องมันเริ่มจากเอ่อความขัดแย้งหลังการออดิชั่นครั้งสำคัญครั้งหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้รู้เรื่องราวเบื้องหลังของแบรนด์ที่กำลังฮิตมาก ๆ ตอนนี้ครับ แบรนด์ History
ค่ะ ตัวละครหลักคนหนึ่งของเราก็คือหนิงซี เธอน่าจะเพิ่งประสบความสำเร็จจากงานถ่ายโฆษณาได้เงินมากก้อนใหญ่เลย
อ๋อใช่ครับ ได้ค่าตอบแทนสูงมาก อารมณ์ดีเป็นพิเศษ ก็เลยตัดสินใจไปช้อปปิ้งที่ร้าน History เนี่ยแหละครับ
ซึ่งร้าน History เนี่ยเดิมทีคือแบรนด์หนี่ฉางที่เธอเคยชอบมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้แบบเปลี่ยนเจ้าของไปแล้ว แล้วราคาก็โอ้โห แพงขึ้นเยอะมาก
ในขณะที่หนิงซีกำลังเพลินกับการช้อปปิ้ง อีกด้านหนึ่งก็มีอีกกลุ่มนะคะ คือหลี่เล่อหลิง กับหนิงเซียนหลัว
อืม สองคนนี้ก็กำลังวางแผนรับมือกับผลกระทบจากการออดิชั่นเหมือนกัน โดยเฉพาะหนิงเซียหลัว ซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ History คนปัจจุบันไปแล้ว
หรอคะ เธอกำลังคิดจะใช้แบรนด์นี้แบบสร้างเครือข่ายทางสังคมอะไรแบบนั้นด้วย
ครับผม เรื่องมันก็มาเข้มข้นขึ้นที่ร้าน History นี่เองครับ ตอนนั้นหนิงซีกำลังลองชุดใหญ่เลย เลือกซื้อไปหลายชิ้นแล้วด้วย
ค่ะ มีชุดหนึ่งที่เธอชอบมากเป็นพิเศษถึงกับแบบขอเปลี่ยนใส่กลับม่านเลย
ใช่ครับ แต่จังหวะนั้นเอง
จังหวะจะจ่ายเงินพอดีเลยใช่ไหมคะ
ครับ จังหวะนั้นกลุ่มของหลี่เล่อหลิงก็เดินเข้ามาในร้านพอดีเป๊ะ แล้วที่น่าแปลกใจก็คือหนิงเสี่ยหลัวมาด้วย
อ้าว มาเจอกันพอดี แล้วบรรยากาศเป็นไงคะ
พนักงานในร้านนี่รีบก้มหัวต้อนรับกันใหญ่เลยครับ เรียกหนิงเสี่ยหลัวว่า คุณผู้หญิงรองด้วย
คุณผู้หญิงรอง ฟังดูมีตำแหน่งใหญ่โตนะคะ หนิงซีคงจะแปลกใจน่าดู
แน่นอนครับ แล้วหนิงเสี่ยหลัวก็เห็นหนิงซีพอดี ก็เข้ามาทักทายตามมารยาท แล้วก็เอ่อเฉลยเลยว่าตอนนี้เธอเป็นเจ้าของแบรนด์ History แล้ว
โห หนิงซีคงช็อกไปเลยสิคะ เพราะจำได้ว่าเมื่อตอนเนี่ย หนิงเสวียดหลัวไม่ชอบเสื้อผ้าสไตล์จีนแบบนี้เลยนี่นา
ใช่ครับ เคยบอกว่ามันเชยด้วยซ้ำไป แต่ตอนนี้กลับมาเป็นเจ้าของซะเอง หนิงซีก็คงจะแบบ งงงๆปนประหลาดใจ
ดูเหมือนเป็นการเจอกันสั้นๆนะคะ หลังจากหนิงซีจ่ายเงินแล้วเดินออกไปแล้ว กลุ่มของลี่เลอหลิงนี่เป็นไงต่อคะ
พอหนิงซีลับหลังไป วงสนทนาก็เปลี่ยนไปเลยครับ มีการพูดจาในเชิงแบบดูแคลนพื้นเพของหนิงซีอยู่หน่อย
อืม ขณะเดียวกันหนิงเสวียหลัวก็กำลังคุยกับดาราคนอื่นๆที่มาด้วย
ๆ ครับกำลังรับปากว่าจะให้ดีไซเนอร์ของแบรนด์ ชื่อไดเว่ออกแบบชุดพิเศษให้เป็นการส่วนตัวเลย ดูเป็นการสร้าง connection อย่างที่ว่าจริง ๆ ครับ
ตัดภาพมาที่หนิงซีบ้าง เธอเดินออกมาจากร้าน อารมณ์คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ก็คงจะขุ่นมัวนิดหน่อย เลยไปหาที่นั่งพักแถวๆนั้น แล้วสายตาก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง ลักษณะเหมือน เอ่อ คนไร้บ้านนะครับ
ค่ะ ผมเผ้ายุ่งเหยิง เสื้อผ้าเก่าๆ มอมแมม
แต่ที่แปลกคือเขากำลังจ้องหนิงซีเขม็งเลย โดยเฉพาะชุดแบรนด์ ฮิสทอรี่ ที่เธอเพิ่งซื้อมาใส่
สายตาเขาดูแบบตำหนิไม่พอใจเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ หนิงซีก็รู้สึกแปลกๆเลยเดินเข้าไปถามว่ามองอะไร
แล้วเขาตอบว่าไงคะ
เขาตอบกลับมาชัดถ้อยคำเลยนะครับ บอกว่าไม่ได้มองเธอ แต่มองเสื้อผ้าที่น่าเกลียดที่เธอใส่อยู่ต่างหาก
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วเขาก็เริ่มวิจารณ์ชุดนั้นเลยนะ ละเอียดยิบตั้งแต่สีที่ไม่เข้ากัน เนื้อผ้าที่ควรจะเบากว่านี้ แล้วก็มีจุดบกพร่องตรงช่วงเอว
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ เขาฟันธงเลยว่า นี่มันดีไซน์ที่ยังทำไม่เสร็จ และการเอาของมีตำหนิแบบนี้มาขายเนี่ย ถือเป็นการหลอกลวงลูกค้าชัด
หนิงซีนี่คงทึ่งไปเลยสิคะ เจอคนไร้บ้านแต่ความรู้เรื่องดีไซน์นี้แน่นปึก
ๆ ทึ่งมากครับ ถึงขนาดเดินไปซื้อเบียร์มาให้โหลหนึ่งเลย ยื่นให้แล้วบอกว่าฉันเลี้ยงแลกกับเรื่องของคุณ
ฮ่าฮ่าแลกเปลี่ยนกันน่าสนใจดีค่ะ แล้วเขาว่าไงคะ
ชายคนนั้นก็รับไปดื่มครับ พอดื่มไปไม่กี่กระป๋องก็เริ่มเมา และความจริงที่แบบน่าตกใจมากๆ ก็เริ่มหลุดออกมา
ความจริงอะไรเหรอคะ
เขาบอกว่าตัวเขานี่แหละ คือดีไซเนอร์คนเดียวของแบรนด์หนี่ฉางดั้งเดิม
ค่ะ จริงเหรอคะ
ครับ แล้วแบรนด์ History ที่ดัง ๆ อยู่ตอนเนี้ยมันคือสิ่งที่ถูกขโมยไปจากเขา
โห ไม่น่าเชื่อเลย แล้วเขาเล่ารายละเอียดไหมคะว่าโดนขโมยไปได้ยังไง
เล่าครับ น้ำเสียงนี่แบบขมขื่นสุดๆ เขาบอกว่าคนที่ชื่อไต้เว่ยที่หนิงเสวยหลัวพูดถึงเมื่อกี้นี่แหละครับ
ไปเว้ย ดีไซเนอร์ของ History
ใช่ครับ คนนั้นเคยเป็นเพื่อนสนิท เป็นหุ้นส่วนที่เขาไว้ใจที่สุด แต่กลับหักหลังกันอย่างเลือดเย็นเลย
ทำอะไรเหรอคะ
ขโมยแบบร่างดีไซน์ทั้งหมดจากคอมพิวเตอร์ของเขาไป ยักยอกเงินทุนของสตูดิโอไปจนหมด แล้วก็เอาแบบร่างพวกนั้นแหละ ไปหานักลงทุนใหม่ สร้างแบรนด์ History ขึ้นมาทับที่เดิมของหนี่ฉางเลย
โห ทำกันได้ลงคอเนาะ แล้วเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับ เขาบอกว่าไต้เว่ยรอบคอบมาก ลบข้อมูลทำลายหลักฐานหมดเกลี้ยง และประกอบกับว่าไต้เว่ยเองก็พอมีความรู้เรื่องดีไซน์ สไตล์ก็ใกล้ๆกัน เลยไม่มีใครสงสัยเลย
ฟังดูน่าเจ็บปวดแล้วก็สิ้นหวังมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ สภาพเขาตอนนั้นคือเหมือนคนหมดสิ้นทุกอย่างจริง ๆ เขาบอกว่าไต้เว่ยเอาไปหมดเลย แม้กระทั่งดีไซน์ที่ยังเป็นแค่แบบร่างคร่าวๆในหัว ก็คิดอะไรไม่ออกแล้ว เหมือนแรงบันดาลใจมันหายไปหมด
แต่แต่หนิงซีสังเกตเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในขณะที่เขากำลังจมอยู่กับความสิ้นหวัง หนิงซีบังเอิญเปิดมือถือดูรูปดีไซน์เก่าๆของหนี่ฉางที่เธอเคยเซฟไว้ แล้วเธอก็เห็นแววตาของเขาตอนมองรูปพวกนั้น
แววตาเป็นยังไงคะ
มันเป็นประกายครับ เป็นแววตาของความหลงใหลในดีไซน์ที่มันยังไม่ดับไปจริง
อืม หนิงซีก็เลย
ก็เลยมองไปที่เขา แล้วก็ถามคำถามที่เหมือนเป็นการท้าทายกลับไปครับ
ถามว่าอะไรคะ
ถามว่าแล้วแบบดีไซน์ที่อยู่ในหัวของคุณล่ะ เขาสามารถขโมยมันไปได้ได้เหรอ
โห เป็นคำถามที่ทรงพลังมากเลยนะคะ
ครับ เรื่องราวมันก็มาจบลงตรงนี้พอดี ทิ้งปมมาเยอะเลย ทั้งเรื่องการหักหลังในวงการแฟชั่นที่ดูสวยหรู การต่อสู้เพื่อทวงสิ่งที่เชื่อว่าเป็นของตัวเองคืนมา
ใช่ค่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายของหนิงซีนั่นแหละค่ะ ที่มันชวนให้เราคิดตามจริง ๆ นะคะว่า ถึงแม้ทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกจะถูกเอาไปได้ แต่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าแรงบันดาลใจจริง ๆ ที่อยู่ในตัวเรา
ครับ
มันสามารถถูกขโมยหรือถูกทำลายลงไปได้อย่างสิ้นเชิงจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันแค่รอเวลารอการจุดประกายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นคำถามที่น่าคิดตามมากๆครับ